ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ามื้อนี้นะครับผมเอ่อนายวิชิตบุษดีนะครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสมเด็จนะครับ อ่ามื้อนี้มีโอกาสได้ลงมาเยี่ยมแปลงของคุณแม่นะครับ อ่าซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่บ่เหมาะสมนะครับ เป็น อ่า ปลูกพืชทางเลือกใหม่นะครับนะครับ ก็เลย อยากมา สอบถามนะครับ ความคิดเห็นของแม่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แม่เพิ่นแนะนำตัวก่อนนะครับ แม่เรียนเชิญครับ แม่ชื่อว่าจังใด
ชื่อว่าแม่อำกันแดง
อ๋อแม่อำ
แม่อำกันแดง
กันแดงนะครับ คนบ้านใดครับ
บ้านหนองแวงข่วงจ้ะ
หนองแวงควงหมู่ที่
หมู่ที่หก
หกตำบลหนองแวงควง นะครับ เอ่อ เป็นจังใดมาจังใดแม่คือได้เข้าร่วมโครงการ ของทางเกษตรนะครับ
มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เท่นวิโลงเพิ่นแนะนำไปค่ะ
เพิ่นแนะนำมา
ค่ะ
ผู้ใหญ่เทียนนี่ก็คือนี่ผู้นี้
ผู้นี้จ้ะ
ครับ
ครับก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อ่าหมู่ที่หก ก็มีชื่อว่าผู้ใหญ่อุเทนวิโรจน์นะครับ ก็พอดีนะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวนะครับ อ่า จากทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ อ่าเกี่ยวกับโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ อ่าพื้นที่นาที่บ่เหมาะสมนะครับ ก็พอดีนะครับอ่าคุณแม่อำกันแดงนะครับ อ่าเพิ่นก็อยาก อ่าถือว่านะครับเป็นเป็นเกษตรนะครับอยากปลูกพืชนะครับ อ่าที่ปรับเปลี่ยนโครงการนะครับที่บ่เหมาะสมนะครับ ก็ดังนั้นนะครับอ่าคุณแม่อำนะครับเพิ่นก็ได้ ผมก็แนะนำนะครับและให้เขาร่วมโครงการนะครับ ก็แม่อำนะครับเพิ่นก็ได้ มาดำเนินการนะครับอ่าเกี่ยวกับโครงการที่ได้รับมา ก็รู้สึกว่านะครับอ่าประสบผลสำเร็จนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นพืชไม้ อ่าพืชผักนะครับที่แม่อำนะครับเพิ่นได้ อ่ารับความรู้นะครับได้มาปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เหมาะสมนะครับ ก็รู้สึกว่าไร่หนึงก็ตกหลายบาทนะครับ อ่าที่ทางแม่อำเป็นดำเนินการนะครับ อ่าตกหลายบาทอยู่นะครับก็ประมาณ อ่าไร่ละ เป็นหมื่นหมดแล้วนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าเพราะว่าเป็นปลูกหลายอย่างนะครับอ่าพูด
เป็นพืชผักสวนครัวไม้ผลไม้
เอ่อทั้งพืชผักสวนครัวไม้ผลต่างๆนะครับ อ่าก็ต่างๆนะครับก็ตามที่
เดี๋ยว
เห็นเห็นอยู่ในในพื้นที่นะครับครับ
เดี๋ยวที่ เดี๋ยวที่ให้ ให้เจ้าของแปลงเพิ่นพาพายางชมเนาะ
ครับครับครับ
นะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งกิจกรรมต่างๆคอยยางไปเลาะไปตั้งนี่แหละเนาะแม่เนาะบริเวณต่างๆอ่าบริเวณรอบแปลงนะครับ สังเกตเบิ่งจะมีทั้ง พืชผักสวนครัวนะครับไม้ผลไม้ยืนต้นที่ปลูกเขาเอิ้นว่าเป็น เกษตรผสมผสาน เกษตรผสมผสานของแท้นะครับ พี่น้อง อันนี้บ่บ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยแม่นบ่แม่
หลายพื้นที่ครับ
ปลูกได้ก็ปลูกหมดแล้วล่ะ
ปลูกได้ก็ปลูกไปหมดเลยนี่ พืชผักหมู่นี่เบิ่งเบิ่งในร่องในร่องสวนนี่ก็บ่ปล่อยโอกาส
หมู่ผักนี่ตัดไปหมดแล้วตัดขายไปหมดแล้วเลยปลูกแนวอื่นเสริมอีก
ตัดไปหมด ปลูกไปเรื่อยหมุนเวียนไปเรื่อยแม่นบ่ครับ อันนี้ บักกล้วย บักสีดา อันนี้ฝรั่งนะครับ ฝรั่งหรือว่าบักสีดานะครับ มะม่วงกำลังติดดอกนะครับมะม่วง กำลังติดติดติดผล อันนี้เพิ่งเป็นปีแรกหรือว่าจังใดแม่หรือว่า
ปีแรกยังเขายังออกดอกออกหน่วย
เพิ่งจะออกปีนี้
ปีปีแรกออกบ่หลายออกหน่อยๆปีนี้รู้สึกว่าออกหลายอยู่
อ๋อ ครับผม เบิ่งฟังเบิ่งฟังทางพุ่น แปลงทางนั้น นี่
ต้นหอม
เป็นต้นหอมนะครับ มีตัวอย่างอีหลีนะครับตะไคร้ข่าตะไคร้มีทุกอย่างเก็บไป
เทียม เทียม
วันที่นี่ วันที่นี่ เฮาเฮาเฮาเอาไปขายใส่แม่ส่วนที่หลายๆนี่ ผักพืชผักพวก
คันมันมีบ่อึดแตะวางขาย
คันเมื่อถ้าเฮาปลูกบ่อึดแต่ว่าขาย
บ่อึดแตะวางขายออกไปก็แซวๆหมดข้าวหม้อ
แม่นบ่แม่ วันนี้ เอ่อนอกจาก ข้างบนนี่มีกิจกรรมอย่างเนี้ยอีกต่อจากแปลงนี่พื้นที่มันจักไร่อยู่นี่ แปลงเฉพาะแปลงนี้จักไร่ก่อน
เจ็ดไร่สามงานเหรอ
เจ็ดไร่สามงานนะครับ มีหน้าจักมีหน้าจักไร่อยู่นี่ มองหมายถึงปลูกข้าวปีนี้
บ่ได้ปลูกเลย
ไม่ได้ปลูกเขาเลยครับ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นเป็นปลูกผักหมดเลยแม่นบ่
บ่ได้ปลูกเลย
อืม
ลูกชายบ่ให้เฮ็ดนามันว่า
ลูกชายบ่ให้เฮ็ดนะ
ปีหนึ่งมันโดนโพดหวาง
อืมนั่นได้ผลผลิตแม่นบ่
แล้ว งานได้ผลผลิต
ไอ้ยางไปเบิ่งอีกกันนะทางนั้นมีหยัง
ล้มลุกกินดอก
อันนี้ล้มลุกกิน ปลูกแล้วปลูกไปแล้วไว้ถ้าเปลี่ยนไอ้ หมุนเวียนกัน
เลี้ยง
ผักอันนี้หมดก็ปลูกผักกันไหม
อันนั้น
บัดนี้แรงน้ำแม่ได้มาตั้งแต่แรงน้ำอะ
พูนอยู่สาพุ่น
นี่หนูขุดสระพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่ สาพุ่นสองสาบักยาว สองสามสาพุ่นล่ะ
สองสามสระ
บ่มีวางเฮ็ดนากินดอก มีแต่สามีแต่ต้นไม้
วันนี้พื้นที่แม่จักไร่รวมหมดเบิดรวมจากตั้งแปลงนี้แปลงอื่นอีกมีบ่
แต่อยู่นี่หรือสิอยู่ไส
รวมแปลงอื่นนำน่ะอยู่ใน
อยู่พุ่นสี่ไร่เนาะเท่น
แม่นที่ไร
น้าไม่ใช่อยู่
ขึ้น
แล้วก็กอไผ่นั่นอีกสองไร่
ไปอีกตั้งหากอีก
แล้วก็อีกแปลงนั่นก็สามไร่กำลังสิเฮ็ดหมดบ่ได้เฮ็ดนาดอก
แม่น ว่าเฮ็ดหน้าแม่น
บ่เฮ็ดนา บ่กินข้าวเลยติ
บ่เขาบอกซื้อกินแล้ว
แต่ซื้อกินเอามาติสาทำข้าวเนาะ
เออ
เออ
ว่าปีหนึ่งว่าถึงหมื่นพะนะว่า
เออซื้อแต่ข้าวกินบ่ถึงหมื่น
เออ
แปลงนั้นก็ลงแต่ต้นไผ่เลย
ปีหนึ่งซื้อข้าวกินบ่ถึงหมื่นบ่ต้องเฮ็ดนาเลยเนาะเฮาปลูกพวกมื้อนี้นี่ เอาตีมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮาขายขายผักได้ เช้าละหลายปานใดกะว่า
มื้อละร้อยสองร้อยนี่ล่ะ
เออร้อยสองร้อยก็เหลือเฟือแล้วเนาะ ซึ่งลูกซึ่งไอ้ ใช้เงินลูกส่งให้อีกต่างหาก <laughs>
แม่นอยู่
นะครับนั่นนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งแนมไปทางนั้นเนาะแม่เนาะพุ่นจะมีทั้ง ไผ่ แล้วมีทั้งข่าแล้วก็ไม้ผลเนาะเป็นบักม่วงนะครับ แล้วยาวลงไปทางพู้นนะครับยาวลงไปทางพู้น
มีบักม่วงมีต้นไม้ป่าไปจั่งซั้นล่ะ
ไม้ป่านะครับพวก
ไป
ปลาเลี้ยงหยัง
ไม้
สุดพู้นล่ะ
นำครับ
ไม้พะยุงไม้พะยุงไม้ยางนาก็มีแม่นบ่
ปลา ปลาน้ำก็บ่ได้ปล่อยว่างเปล่า
มีมีมีหมด
อ่านะครับ อันนี้ก็หนองน้ำหนองสระน้ำนี่ก็
เนาะ สระน้ำ
ใช้ตลอดปี
ที่เราดูดขึ้นมา รดต้นไม้นั่นล่ะ
ใช้เราใช้ไฟฟ้า ดึงขึ้นมาแม่นบ่แม่มาให้ระบบ
อันนั้นแหมโซลาร์เซลล์แหม
ใช้โซลาร์เซลล์ อ๋อใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พื้นที่แปลงนี้เจ็ดไร่สามงานนะครับ ปลูก เปลี่ยนจากนาเป็น สวนเป็นเกษตรผสมผสานทั้งหมดนะครับ ทั้งมีทั้งแหล่งน้ำมีทั้ง ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นปลูกพืชผัก ปลูกพืชผักได้ ได้ได้ตลอดปี นะครับ
แล้วก็บ่ได้ซื้อกิน
บ่ได้ซื้อไผ
บ่ได้ซื้อ
บ่สะออนเลยเนาะ
บ่ กินของเจ้าของหมด
คันแม่นคันแม่นอันผงชูรสกับน้ำปลาปลูกได้แม่นปลูกนำแม่นบ่แม่
แม่นอยู่
นะครับเอาเอาแล้วนะครับ หลังจากที่พา เอ่อแม่อำพายางเลาะเบิ่งสวนเบิ่งกิจกรรมแล้วนะครับก็ เอ่อถือว่าเป็นเป็นแปลงที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับนะครับ เพราะว่า เบิ่งเบิ่งแล้วคุณแม่เลาบ่หนีจากสวนจักเทื่อนะครับ เบิ่ง วนแต่อยู่ในแปลงนี่แม่นบ่แม่แต่ละมื้อ บัดนี้แรงงานเรามีจักคน
แม่น สองคน
มีสองคนกับสามี เห็นย่างแวบๆอยู่นี่แม่นบ่เมื่อกี้แม่นบ่
แม่นอยู่เลาไปรดต้นไม้ทางใดบุ
เออ ยามกลางเว็นเราก็อยู่นี่
อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่นะครับยามมื้อเช้าเราจั่งเก็บของเข้าไปขายในบ้านเนาะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นเกษตรกรตัวอย่างนะครับสำหรับเอ่อ เอ่อพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการปรับ เปลี่ยนพื้นที่บ่เหมาะสมสำหรับปลูกข้าวเนาะคือก็เป็นการลักษณะเป็นที่นาที่มันปลูกข้าวบ่ได้ผลผลิตเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลย เอ่อ มาเข้าร่วมโครงการของเราประกอบกับเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดไว้อยู่แล้วล่ะนะครับเพิ่นก็เลยได้เอาต้นไม้มาปลูกมาเสริมกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็ต้อง เอ่อขอขอบคุณคุณแม่เนาะที่พามา เยี่ยมแปลงนะครับ เสียสละเวลาเฮ็ดเวียกเนาะนะครับเสียสละเวลาเฮ็ดเวียกนะครับต้องขอบคุณแม่อำกันแดงนะครับ
จ้ะ
ที่พาเฮามาเยี่ยมแปลงในมื้อนี้นะครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ
จ้า